โปรนี้นะคะทุกคน 1 แถม 1 นะ คุ้มมากๆเลยนะคะ จะเป็นขนาด บรีสเอกเซล นะ 1,800 กรัมนะคะ 2 ถุงเลยค่ะ จะได้ไปเลยนะคะ 1,800 กรัม 2 ถุง ถ้าทุกคนเคยไปซื้อข้างนอกนะเขาตกถุงละ 189 บาทนะคะ แต่วันนี้คือ 1 แถม 1 นะ 219 บาทนะคะ ตกถุงละ 109 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็เขามีให้เลือก 3 สีนะคะ สีชมพูนะคะทุกคน กลิ่นหอมสดชื่นยาวนานนะคะ signature เนาะ แล้วก็สีเขียวนะคะ ขจัดไวรัสได้ถึง 99% แล้วก็ลดแบคทีเรียนะคะ ส่วนสีฟ้าก็คือสยบกลิ่นอับชื้นแม้ตากผ้าในที่ร่มนะคะ ช่วยลดกลิ่นอับชื้นได้ดีมากเลยนะคะ ลูกค้า ใครสนใจนะคะ อยากได้โปรนี้คือ 1 แถม 1 219 บาท แล้วจัดส่งฟรีนะคะ จัดโปรวันนี้วันเดียวนะ ทุกคนรีบมากดกันได้เลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้คือได้ไปเลยนะคะ 1,800 กรัม 2 ถุงเลยค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่กดนะคะพลาดมากเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวราคาจะปรับเป็น 300 บาทแล้วนะคะ ตอนนี้ flash sale อยู่รีบจิ้มที่ตะกร้าด้านซ้ายมือได้เลยนะ ก่อนที่ตะกร้าจะหายคือโปรหมดแล้วนะคะทุกคน